กดแล้วใช่ไหมไม่
มันเล่นสองอันได้ไหม
สวัสดีครับ พบกับรายการ TAT Channel นะครับ และตอนนี้ก็มาพบกับ
ครับ
คุณคิว
พบอะไรวะเนี่ย
ผม คุณจอย แล้วก็ไอใหม่เอาเล่นเอาเล่นคุณใหม่ คุณใหม่ คุณใหม่ ก็เป็น mod ของโซฮอตและเดอะฮอตนะครับ แล้วคุณคิวเป็น mod ของกันดีเจกันใช่ป่ะ
ครับ
ใช่ไหมใช่ป่ะ
ครับ
นี่โดดงานมาป่ะเนี่ย
ไม่โดด ผมลาแล้ว
อ๋อไม่ได้โดดไม่ได้โดด นี่โดดงานมาป่ะเนี่ย mod ใหม่
โดด
ไม่โดดอ่ะอ๋อไม่ได้โดดไม่ได้โดด
เดินมาไอ้บ้า
อ๋อเพลงที่เราจะเล่นกัน เอากีตาร์หรือคูเล่ดี
ดูเล่ดีกว่า
เอาคูเล่ดีกว่า
เอาคุยเลยอ่า
กีตาร์เนี่ยทิ้งไปเลยสัตว์เกะกะ
เออก็เพลงที่เราจะเล่นกันก็เป็นเพลงอ่าฤดูร้อนซึ่งเหมาะกับหน้าหนาว
หน้าร้อน
หน้าร้อน ชื่อมันยังบอกอยู่ฤดูร้อน ก็หน้าร้อนสิครับ
เอางั้นเหรอ ก็ซึ่งเหมาะกับหน้าร้อนช่วงเดือนเมษา
เดือนเมษา
เดือนเมษา
ผมก็มาจะมา cover เพลงฤดูร้อนนะครับเพราะแม่งเป็นเดือนเมษาไอสัตว์
ฤดูร้อน ของพาฤดู
ประเทศไทยนี่
ร้อนได้ใจ
ความคมผมนี่ให้จอยไปแล้วคือ
ยอดสุดยอด
หน้าร้อนยกให้ไทย แต่ความรักยกให้เธอ
เอ้ย
พอไอสัตว์อย่าไปต้องไปตัดต่อให้กูด้วยแต่คุณ
เพลงฤดูร้อนจากวงอะไร
ของ
ลาพาดอก
พาราดอก
เอ้าพาดอกอ่ะไปชมกันเลยดีกว่าไป
ปล่อยน้ำที่
ให้ชมให้ไม่ได้ให้ชมให้ฟังไอสัตว์
เทสเทส
ถ้าจะ
เต็มขึ้นนะ
บ่อยครั้งที่ใจ เดินออกไปไม่มองข้างทาง หยดน้ำตา อยู่กับการไม่มีค่า ฉันเดินหลงทางอยู่กลางผู้คน สับสนวุ่นวาย หันไปหาเธอไม่เจอผู้ใด เมื่อเธอเดินจากฉันไป ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย ฤดูร้อนไม่มีเธอ เหมือนก่อน เหมือนเก่าขาดเธอ ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย ฤดูร้อนไม่มีเธอ เหมือนก่อน เหมือนเก่าขาดเธอ อยู่ทั้งหัวใจ เดินต่อไปไม่มีแสงดาวโอบกอดน้ำตา โอบกอดหัวใจกับความเศร้า ฉันเดินหลงทางอยู่กลางผู้คน สับสนวุ่นวาย หันไปหาเธอไม่เจอผู้ใด เมื่อเธอเดินจากฉันไป ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย ฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อน เหมือนเก่าขาดเธอ ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย ฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อน เหมือนเก่าขาดเธอ ยืนมองท้องฟ้า ฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อน เหมือนเก่าขาดเธอ ยืนมองท้องฟ้า ฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อน เหมือนเก่าขาดเธอ บ่อยครั้งที่ใจ เปิดออกไปให้ลืมเรื่องราว ฉากเก่าย้อนมา เปิดออกไปไม่เป็นเช่นเดิม
ก็ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะครับ
บ๊ายบาย คุณพี่จะมาไปถึงไหนครับเพลงมันจบแล้ว
สนุกสนุก ก็ประมาณนั้น และต้องขอขอบคุณคุณคิว
ครับผม
และคุณใหม่
โดดงานไหมเนี่ย
ฮะ
โดดงานมา
โดดงานมา อ้าว เรียบร้อย ก็สำหรับคนที่ไม่เห็นมอสคิวนะครับ
มอสคิวไม่เท่าไหร่
ก็สำหรับคนที่ไม่เห็นมอสคิวนะครับ ก็คือเขาโดดงานมาเล่นกับพวกเรา
มอส มอมอสคิวไม่เท่าไหร่
มอสคิวทำไม
มอสคิวเฝ้ากันไงแต่มอสใหม่เนี่ยมันทั่วห้องเลย
อ๋อ อ้าว มอสใหม่ก็มาอยู่ที่นี่ครับ
มอดใหม่
ซึ่งสำหรับดีเจ The Hot และ So Hot ที่ไม่เห็นมอสใหม่ในวันนี้นะครับ มาเล่นกับเรา เขาโดดงานมา
นิสัยเสียมากผม
นี่เป็นการเอ่อแฉ
ผมผมลากันแล้วอะแต่ว่าไม่รู้ผม
อ๋อดีเจกันกันกันที่แปลว่าปืน
ยิงมึงอะ
ยิงกูอะ
เออ กันไม่ว่าผู้หญิงกอไม่กาดยอหญิงกัน
เอาเหรอ
อ้าวมึงมีปัญหากับมากใช่ไหม
ขอโทษอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นการติดตามคลิป
อืม
ที ที Channel ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับ
หกร้อย
ห้าร้อยห้าสิบห้า ไลค์ ตอนนี้กี่ไลค์แล้ว
หกร้อยห้าไลค์
หกร้อยห้าไลค์
จริงๆหกร้อยหกไลค์มันกดออกมันบอกเมื่อกี้อยู่
ไม่ ไปกดถูกใจดูนี่เอาโทรศัพท์มากดถูกใจดิ
อันนู้น
กดถูกใจ ที ที Channel เลย นี่กดเข้าให้ อย่าลืมชวนเพื่อนๆมากดถูกใจด้วย <laughs> ปั๊มไลค์
นิสัยเสีย
ขอบคุณนี่เป็นก้าวเล็กๆเนาะประมาณหกร้อยไลค์แล้วเป็นก้าวที่เล็กที่สุดที่จะเล็กได้เดี๋ยวต่อไปก็ประมาณเป็นหนึ่งไลค์ก็อะไรเยอะ
เป็นคลิปพิเศษตอนเนี้ย
อี พี ต่อไปจะมาเป็นเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมมาตามติด
ติดตาม
ติดตาม
ตามติดก็ได้
ติดตาม
ติดตามดีกว่า
อ่าอย่าลืมมาติดตามตามติดดีกว่าอย่าลืมมาตามตาม
ตามติด
ที่ชอบ
อย่าลืมมาติดติดรายการ ที
ตกลงยังไงครับ
อย่าลืมมาติดตามรายการ ที จี Channel รายการที่พาคุณไปไหนไม่รู้แล้วตอนนี้ลาก่อน
ลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
ว่าแม่งทำไมกูร้อนคนเดียววะตอนเนี้ย
บ๊ายบาย
ว่ากูร้อนมากเลยตอนเนี้ยกูไม่
ร้อนก็ไปอาบน้ำแค่นั้นไม่มีอะไรมาก
นายที่นี่มีอาบน้ำไหม
แล้วก็ถอดเสื้อดิถอดเสื้อ
อย่า
โชว์โชว์โชว์ให้ทางรายการเขาเห็นหน่อย
ไม่เอาหนูเขินอะไม่ใช่แหละ